วันนี้เราก็อยู่ที่ ขอนแก่นนะครับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ตอนเช้าๆบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เช้านี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับเช้านี้ครับบรรยากาศดีมากๆเลย ท้องฟ้ามืดครึ้ม ทำท่าเหมือนฝนจะตกนะครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมนะครับกับช่อง YouTube ของ โมครับสาระไม่มีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนมิตรภาพนะครับ วันนี้เป็นวันทำงานปกตินะครับ หลังจากที่หยุดมา3 วันนะครับ ผู้คนก็เข้ามารักษามาหาหมอเป็นปกตินะครับ วันนี้ครับ
จอดรถที่ไหนได้คะ
จอดรถแล้วครับ จอดรถ เดี๋ยวตอนนี้มันยังว่างอยู่นะครับ เดี๋ยววิ่งไปถึงสามแยกไฟแดงตรงนั้นนะครับ แล้วเลี้ยวซ้าย แล้วไปเจอป้อมเลี้ยวซ้ายวิ่งลงมาจะมีป่าไม้อยู่ขวามือ นะครับ ครับ แล้วก็ เดินลงมาเลยครับ ไม่งั้นก็รอสายๆนั่งรถกอล์ฟลงมาครับ ประมาณ8 โมง ครับผม อันนี้คือผู้มาใช้บริการนะครับเขา มาส่งญาติแล้ววนหาที่จอดรถไม่มีก็ต้องแนะนำไปที่ลานจอดนะครับ เป็นป่าไม้นะครับ ใครที่จะมา โรงพยาบาลก็ต้องมีที่จอดอยู่สองที่นะครับ อยู่ที่ตรงป่าไม้กับอยู่ตรงตึกนี้นะครับ อยู่ข้างศูนย์หัวใจนะครับ บรรยากาศเช้าๆตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผู้ใช้บริการ มาหาหมอก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ มีน้องๆนักศึกษา คณะแพทย์นะครับมา ถ่ายรูป หน้าพระรูปนะครับ หน้าโรงพยาบาล ทุกปีนะครับ เขาจะจัดขึ้นกันทุกปีวันนี้เป็นวันพิเศษหน่อยนะครับ รถจะคึกคืนนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ทำท่าฝนจะตก ผู้มาใช้บริการก็ทยอยเริ่มมาแล้วนะครับผู้มาหาหมอนะครับคนที่มาหาหมอ เรามาดู เรามาดู สวัสดีครับ
นี่ครับผม
เออ ทำอะไรอ่ะ
ปล่อยเบาก่อนนะ ปล่อยเดียวนะ
วันนี้เยอะไหม ฮะ วันนี้เยอะไหมคน
ไปการพยาบาลครับ
จอดตรงนี้ครับ รถมาจอดตรงนี้ รถเลี้ยวเข้ามาจอดได้เลยครับเนี่ย มาจับกลุ่มอะไรกันเนี่ย เอากลับแล้ว ครับ นี่ครับ นี่ครับ เข้านี่แล้วครับ นี่ซ้ายมือนี่ แม่นครับนี่ ใครที่จะมาโรงพยาบาลนะครับ มาจอดรถได้ที่นี่เลยนะครับเนี่ย อันนี้คือตึกกัลยาครับเนี่ย อันนี้เป็นตึกจอดรถนะครับ เอ้า น้ำบ่อนี้ทำไมมันแห้ง มันเกิดอะไรขึ้น ว่าไงที่สอง น้ำบ่อนี่มันหายไปไสเบิด เอา ทุกมื้อน้ำไม่เต็มบ่อไหม เออ มื้อนี้น้ำหายเบิดเว้ย เอาแล้ว งานเข้าแล้วเนี่ย น้ำข่อยหายไปครึ่งบ่อ บ่ครับบางว่านน้ำเต็มบ่อบางว่านเนี่ย จังหวัดเจ้ามาน้ำคือหาย ได้ครับ ครับ
ใช้อันตึกใดที่ว่าเขาจะมาบริจาคสังขารร่างกายเฮาแม่จ้ะ
บริจาคร่างกาย
จ้ะตึกไหนคะ
ย่างกันไปบุญนะครับ อาคารเรียนรวม คณะแพทยศาสตร์นะครับเนี่ยครับย่างตรงกันไปไปเจอสามแยกเลี้ยวซ้ายย่างลงไปเรื่อยๆมันจะมีสะพานสกายวอล์กข้างเทิง ตึกซ้ายมือ สั้นสามสั้นสี่นี่แหละครับ
เขาไปถามกันนั่น
ครับ เขาไปหาเพื่อนรวดตอนนี้ เพราะว่ามื้อนี้เป็น วันทำการ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอ จบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม บ๊ายบาย
นครินทร์ 3